ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมสุเชียมีความรู้เล็กๆน้อยๆ เอามาแชร์นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ผมจะใช้โปรแกรม จี เอ็กซ์ Work ทู ครับ เป็นโปรแกรมเขียน เขียนวงจรควบคุม พี แอล ซี ยี่ห้อ Mitsu นะครับ วันนี้ผมจะเขียนวงจรมอเตอร์หมุนกลับทาง แล้วก็มีคำสั่งของ timer เพื่อช่วยหน่วงเวลาด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ เลือก New เลือก Serial แล้วก็ Type ซี พี ยู ก็ตามนี้ครับ เป็น ซี พี ยู ที่เป็น พี แอล ซี ที่ผมมีมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ภาษา ภาษา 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 render ภาษาเขียนก็ render นะครับ งั้นผมเข้าไป เข้าไปเลยครับ โอเค ผมพูดไม่เก่งนะครับ เอ่อ ตอนแรกผมใส่ปกติปิด x เอ่อ x ศูนย์ enter ต่อมาปกติเปิด x หนึ่ง enter ต่อไป ต่อมาแล้วก็ต่อไป x สอง enter output m m ศูนย์ enter ต่อขนาน ต่อขนาน m ศูนย์ enter output T ศูนย์ เว้นวรรค K ยี่สิบ หรือผมจะใส่สัก สี่สิบ โอเค ต่อลงมา output อ่า ไม่ใช่ ปกติเปิดก่อน T หนึ่ง อ่า T ศูนย์ T หนึ่งยังไม่มา output อ่า เมื่อกี้กดผิด Y ศูนย์ enter ต่อลงมา x สอง อ่า ปกติเปิด x สอง ปกติปิด x หนึ่ง enter Output เอ็ม หนึ่ง Enter ต่อขนาน เอ็ม หนึ่ง Output ที หนึ่ง เว้นวรรคสามสิบ สี่สิบ เท่ากัน Enter ต่อเส้นลงมา ปกติเปิด ที หนึ่ง Enter Output วาย หนึ่ง Enter โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ยังขาดอะไร ขาด ป้องกัน ไม่ให้ magnetic เข้าพร้อมกัน หรือว่า เฟสเฟสชนกันนะครับ เราก็ใส่ ปกติปิด Y ศูนย์ Y หนึ่ง Enter ปกติปิด Y ศูนย์ Enter ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ compile บี แอล แล้วก็ลอง simulate ดู เอ็ม ศูนย์ ทำงาน ทำงานนับถอยหลัง Y หนึ่ง Y ศูนย์ ทำงาน สมมติ สมมติกดเอ่อเปิด จ่ายไฟให้กับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ ก็จะดับ กดเปิด Y ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง ก็จะดับ กด หยุด กดหยุด เอ็ม ศูนย์ Y Y หนึ่ง ก็เอ่อ เอ็ม หนึ่ง ก็จะทำงาน Y หนึ่ง ก็ทำงาน หยุดระบบ กด X ศูนย์ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียง เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ